เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับเข้ามาอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ คือช่วงของ
ค่ะ
Bus and Truck Buyer Guide สำหรับในช่วงไกด์สำหรับในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นในช่วงที่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์หรือว่าอะไร แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ ที่เกี่ยวกับวงการขนส่งนั่นเอง
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะแพรก็จะพาไปที่บริษัท Oriental นะคะ Motorworks ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทนำเข้าอุปกรณ์รถพ่วง
ครับผม
จากประเทศเยอรมัน อเมริกา แล้วก็อังกฤษค่ะพี่หมอคะ
อืมของนอกว่างั้นเถอะ
ใช่ แล้ววันนี้ค่ะที่แพรจะพาไปดูค่ะ ก็คือเท้าค้ำยันนะคะ ยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรคะพี่หมอคะ
ยี่ห้อโจสนะครับผม
ค่ะค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่นะคะ รุ่น ดี สองร้อย ที ค่ะ ซึ่งได้รับการพัฒนามาจากรุ่นเดิมแล้ว แล้วก็รับรองได้เลยว่าขาเนี่ยแข็งแรงค่ะไม่สั่นนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีแรงหมุนต่อรอบเนี่ยน้อยกว่า แล้วก็ปลอดภัยเพราะว่าไม่มีเกียร์ว่างนั่นเองค่ะพี่หมอคะ
อืม อ๋อนี่นะครับก็รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคือของยี่ห้อโจสเนี่ยต้องบอกว่าเป็นยี่ห้อนี่ที่บอกอยู่ระดับแนวหน้าของขาค้ำยันหรือถ้าเกิดสมมุติว่าเรียกในบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าเท้าช้าง
ค่ะ อืม อืม
นั่นเอง
ค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็จะสามารถรองรับแรงกระแทกค่ะ โดยที่ขาเนี่ยไม่โค้งไม่งอ แล้วก็เคลือบด้วยสีฝุ่นนะคะ ป้องกันสนิมได้ดีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญพี่หมอคะ รับน้ำหนักได้มากถึง ห้าสิบ ตันเลยค่ะ ต่อหนึ่งคู่นะคะ แล้วก็สามารถยกน้ำหนักค่ะได้ถึง ยี่สิบสี่ ตัน แล้วก็ระยะหดสั้นสุดนะคะ แปดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรค่ะพี่หมอคะ
รู้ไหมครับว่ามีประโยชน์นอกจากนี้ยังไงครับคุณสมบัติของขาค้ำยัน
อะไรคะ มีนอกจากนี้
ก็อย่างสมมุติว่ารถพ่วงเนี่ยเห็นหางไหมครับ
ค่ะ
เขาจะต้องวางของที่หนักซึ่งซึ่งเป็นตู้เทรลเลอร์อย่างเงี้ย
เออ หนักมาก
ครับผมไอ้เรื่องของขาค้ำยันเนี่ยก็คือว่าเราเอาค้ำยันไว้เพื่อที่จะไม่ให้รถมีการเคลื่อนที่
อืม
อืม
แล้วอย่างนี้สำหรับเวลาพี่หมอเมาอะไรอย่างนี้สามารถใช้ตัวนี้ไป ค้ำยันอะไรอย่างนี้ไม่ให้เคลื่อนที่โคลงเคลงได้ไหมคะพี่หมอคะ
พี่ไม่ค้ำนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดพี่เมาไอ้ตัวนี้ก็คงจะเอาไม่อยู่ครับผมนะฮะ
โอ้โห นะคะ
<laughs>
ค่ะ และตอนนี้นะคะ แพรก็จะพาพี่หมอกับท่านผู้ชมนะคะ ไปร่วมพูดคุยค่ะ กับคุณสนิทจังมงคลการผู้จัดการบริษัท Oriental Motorworks กันค่ะพี่หมอคะ
ก็ต้องบอกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เรื่องของรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราให้คุณทางคุณเลยนะครับ
คุณสนิทจังมงคลการค่ะ เป็นผู้ให้ ข้อมูลไปกันเลย
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ในฮอลล์กันบ้างนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่บูธของบริษัท Oriental Motorworks นะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่กับพี่สนิทกรรมการผู้จัดการของบริษัท Oriental Motorworks นะครับ พี่สนิทสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวขอให้พี่สนิทแนะนำกับทางผู้ชมว่าบริษัท Oriental Motorworks มีสินค้าอะไรบ้างนะครับผม
ครับครับได้ครับก็บริษัทเป็นผู้นำเข้าอุปกรณ์รถพ่วงรถเทรลเลอร์รถหัวลากนะครับโดยนำเข้าสินค้าที่มีคุณภาพจากประเทศเยอรมันนะครับอังกฤษและอเมริกาและก็ประเทศอื่นๆครับ สินค้าที่เราเน้นก็คือเราจะเน้นอุปกรณ์ที่มีความแข็งแรงและความปลอดภัยในการใช้บนรถบนถนนครับซึ่งขณะนี้เนี่ย มีลูกค้าที่ใช้ หัวลากและหางเทรลเลอร์เนี่ยจำนวนมากบนท้องถนนแล้วก็ผมก็อยากจะเน้นนำเข้าอุปกรณ์ที่มีความแข็งแรงและความปลอดภัยเพื่อให้เราใช้รถอย่างปลอดภัยบนถนนหลวงครับ
ก็คุณผู้ชมคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูสินค้าของบริษัท Oriental Motorworks กันนะครับผม ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับสินค้าของบริษัท Oriental Motorworks นะครับ คือจานลากของยี่ห้อโจสนะครับผม ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ
จานลากของโจสนะครับมีจุดดีตรงที่ว่ามีระบบการล็อกสี่ขั้นตอนนะครับซึ่งเป็นระบบที่ปลอดภัยนะครับซึ่งเป็นการล็อกเนี่ย ล็อก ก้ามปูล็อกที่หนึ่งนะครับปากนกแก้วล็อกที่หนึ่งก้ามล็อกล็อกที่สองด้ามดึงตัวนี้นะครับจะล็อกครั้งที่สามและกรอนล็อกครั้งที่สี่ซึ่งเมื่อล็อกสี่ขั้นตอนแล้วเรียบร้อยนะครับจะมีความแข็งแรงปลอดภัยขณะที่ว่ารถไปลงเหวหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ตามหัวกระหางก็ยังติดอยู่ด้วยกันซึ่งทำให้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจะเสียหายน้อยนะครับซึ่งบางครั้งอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ก็พยายามให้ความเสียหายนั้นเกิดความเสียหายที่น้อยที่สุดครับ รถคันนี้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุที่สะพานพระรามเก้านะครับ สังเกตอุบัติเหตุไหมครับว่ามันเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วแต่ หางเนี่ยยังไม่ตกลงมายังเกี่ยวอยู่ที่คันหัวลากนะครับรูปต่อไปครับนะฮะ หลังจากที่มีการกู้ภัยแล้วเนี่ยนะครับหางเทรลเลอร์เนี่ยเสียหายน้อยคนขับปลอดภัยเหตุเพราะว่าจานลากที่ใช้อยู่เป็นโจสของเยอรมันที่เราขายอยู่ครับ รวมทั้งอีกรูปหนึ่งครับก็คือตัวเท้าค้ำยันโจสที่ใช้งานกับรถคันนี้ซึ่งทำให้ว่าอุบัติเหตุ ครั้งนี้เนี่ยแทนที่จะหางเทรลเลอร์เสียหายหนักคนขับเสียชีวิตหรือหัวลากเสียหายก็ไม่เสียหายอะไรเลยแค่เสียหายนิดเดียวประกันก็เบาครับ
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือคุณสมบัติของจานลากยี่ห้อโจสนะครับพี่สนิทครับมีการรับรองอะไรบ้างครับ
ครับสินค้าตัวนี้นะครับเราได้รับการรับรองมาตรฐานจากสถาบันที่มีชื่อเสียงของเยอรมันครับว่าสินค้านี้มีคุณภาพผ่านการรับรองได้เรียบร้อยครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามี ผู้ที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนี่สามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ครับสามารถติดต่อได้โดยตรงที่บริษัท Oriental Motorworks นะครับจากเว็บไซต์ โอ เอ็ม ดับเบิลยู ดอท ซี โอ ดอท ที เอช โดยตรงหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง สอง เก้า สาม หนึ่ง แปด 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 ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่สนิทมากนะครับ
ครับ โอเค
อ่าพี่สนิทจากบริษัท Oriental Motorworks นะครับ พี่สนิทสวัสดีครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ต้องบอกว่าบริษัท Oriental Motorworks เนี่ยนอกเหนือจากเท้าค้ำยันของเขาด้วย แต่จริงๆแล้วเขามีเรื่องของอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องของรถบรรทุก
อีกหลายอย่างอืม
อีกหลายอย่างนั่นเองแล้วก็น่าสนใจมากสำหรับบริษัทนี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะและสำหรับสินค้าตัวที่สองค่ะพี่หมอคะที่พที่แพมีอีกของแพนี่แบบหนึ่งไม่พอต้องสอง
ยังมีอีกเหรอครับเนี่ย โอเคนะครับผม
ค่ะสินค้าตัวที่สองนะคะก็จะเป็นของบริษัทธีรวัฒน์นะคะเครื่องอัดลมจำกัดค่ะพี่หมอคะซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับ
อืม
ปั๊มลมภายใต้แบรนด์
ครับผม
PUMA
PUMA
PUMA นะคะหรือว่าเรียกง่ายๆว่า PUMA นั่นเองนะคะภาษาไทย
<laughs> ครับผม
ค่ะ ภายใต้สโลแกนเก๋ๆเลยค่ะพี่หมอที่ไหนๆก็ใช้แต่ปั๊มลม PUMA ค่ะ
เอาขอ feeling นิดนึง
ถ้าเป็น feeling ก็จะแบบว่าที่ไหนๆก็ใช้แต่ปั๊มลม PUMA
โอเค
คนคิดจะใช้ feeling นี้หรือเปล่าแพรไม่รู้
<laughs> อ๋อ
แต่ว่าแพรใส่เองอะค่ะ ยอมรับยอมรับว่าใส่เองอะนะคะค่ะแล้วก็
<laughs>
ไปดูกันไหมว่าปั๊มลม PUMA เขาเป็นยังไงอืมอยากเห็นกัน
หน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมฮะ อืม
นี่
อ๋อรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่ที่สำคัญนะคะได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่งแล้วด้วยน่าสนใจมาก
อืม โอ้ยก็นี่นี่พูดพูดถึงเนี่ยบ้านเราเนี่ยมันมีปั๊มลมหลายยี่ห้อเหมือนกันนะแต่ว่ารู้สึกว่ารูปลักษณ์ของ
ใช่ใช่
PUMA นี่น่าจะดูดีที่สุด
ถูกต้อง
อื ม
ชอบชอบสีฟ้าตัดขาวอ่ะพี่หมอ
อ๋ออันนี้คงเขาคงใช้ได้แบบว่าในเรื่องของลักษณะ
อืม
การใช้งานที่แตกต่างกันออกไปคงต้องมีรุ่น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 แน่ๆ
ใช่ ค่ะ อืมถูกต้องแล้วก็ถ้าสมมติว่าอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับบริษัทธีรวัฒน์เนี่ยนะธีรวัฒน์เครื่องอัดลมจำกัดนี่นะคะแพรก็จะพาทุกๆท่านนะคะไปพูดคุยค่ะกับคุณนิรุตสุเทวพรนะคะหัวหน้าหน่วยสาธิตสินค้าค่ะ
ใช่ไหม ครับผม อืม เชิญเลยครับ
ปิ้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่ในช่วงของ Bus and Truck buyer guide นะฮะและพาคุณผู้ชมมาที่บูธของบริษัทธีรวัฒน์เครื่องอัดลมจำกัดนะครับผมวันนี้เราจะโอ้โหเห็นของเรียงรายเต็มไปหมดเลยที่บูธของเขานะฮะจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาสอบถามผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราเลยดีกว่านะฮะนั่นคือคุณนิรุตสุเทวพรนั่นเองครับ
ครับ ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมพี่นิพี่นิรุตครับผมเดี๋ยวก็หนึ่งต้องขอสอบถามนะครับว่าทางบริษัทเนี่ยได้นำ
ก็ในกลุ่มครับ
product อะไรมานำเสนอกับลูกค้าครับผม
ก็ที่มี product ใหม่ๆก็จะมีตัวกาพ่นสีของเออร์เลนะครับ
อืม ครับ ครับ
ตัวนี้กาพ่นสีของเออร์เลเนี่ยมันจะสะดวกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลาเราใช้งานการพ่นสีเนี่ยปกติเราต้องมีปั๊มลมตัวใหญ่
ครับ
แต่ตรงนี้ไม่ต้อง
ครับผม
คือจะเป็น
ตัวไหนฮะตัวนี้อ๋อ
อ่าครับผมจะมีทั้งหมดสามรุ่นครับ
ครับผม
แยกการใช้งานกัน
ครับ
คือถ้าเป็นงานสีน้ำก็จะเป็นรุ่นเล็ก
ครับ
แต่ถ้าเป็นสีน้ำมันพวก solvent ต่างๆ ก็จะมีอีกสองรุ่นใหญ่ครับผม
ครับผม
จะมีสองรุ่นนี้ครับ
ลักษณะพิเศษที่ของ product ตัวนี้คือใช้พ่นสี
ครับ พ่นสีครับ
อธิบายเพิ่มเติมในส่วนของไฮไลท์นะ
การ การการพ่นสีเนี่ยมันจะแตกต่างจากพวกกาธรรมดากาธรรมดาเวลาเราพ่นสีเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันจะเกิดการฟุ้งกระจายคือเราไม่สามารถพ่นภายในได้
อืม ครับ
แต่ตรงนี้คือรัศมีหน้าฟ้างมันเนี่ยอยู่ประมาณสามสิบ สามสิบ นิ้ว
ครับ
อ่าคือเราสามารถปรับได้ ถ้าเราต้องการแคบเราก็จะปรับทิศทางที่ด้านหัว
ครับผม
อืมคือมันจะดีการเรื่องควบคุมปริมาณสีและการฟุ้งกระจาย
อ๋อ ครับผม อ๋อเรียกว่าเป็นตัว
อ่า
นวัตกรรมใหม่เลยนะครับแตกต่างจากอันอื่นเนี่ยข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับ
ใช่ใช่นวัตกรรมใหม่ แตกต่างกับการอ่าข้อดีตรงที่ว่ามันการใช้งานง่ายพกสะดวกง่าย
อืม ครับ
ปกติเราไม่ต้องไปพึ่งพาพวกปั๊มใหญ่ๆแล้วอ๋อจะเป็นนวัตกรรมใหม่ครับผม
อ๋อ ครับผม แล้วที่เห็นตัวเหลืองๆเนี่ยครับคืออะไรครับ
เหลืองๆก็จะเป็นพวกงานที่เป็นใช้กับเครื่องลมครับ
ครับผม
ก็จะเป็นตัวการเครื่องยิงรีเวทหรือจะเป็นตัวบล็อกถอดล้อ
อืม ครับ
อ่าแล้วก็จะมีขัดกระดาษทรายเครื่องเจียร์แล้วก็จะเป็นไขควงพวกนี้ในกลุ่มงานใช้งานลมทั้งหมดครับ
อ๋อ ในส่วนของงานลมทั้งหมดนะครับผม
ใช่ครับ
โอ้โฮ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวในส่วนของสี
ครับ
แต่ผมเห็นตั้งอยู่ด้านหน้าผมเนี่ยนะครับ
ครับ
มีถังสีน้ำเงิน สีขาว อยากให้พี่นิรุตอธิบายนิดหนึ่งว่าทั้งสองถังเนี่ยคืออะไรครับ
อ่า ครับ ความแตกต่างของตัวถ้าเป็นตัวปั๊มลมเป็นรุ่นนี้
ครับ ครับ
คือถ้าเราเรียกกันในกลุ่มกลุ่มงานช่างก็เป็นรุ่นขับตรง
ครับผม
ขับตรงถ้าเป็นตรงนี้เราจะมีระบบน้ำอ่าน้ำมันเครื่อง
ครับผม
ในการใช้งาน
อันนี้คือปั๊มลมนั่นเองอาครับผม
อ่าปั๊มลมนั่นเอง แต่ถ้าเราเห็นตัวรุ่นใหม่ที่เป็นตัวสีขาวเนี่ย
อืมครับ
ตัวนี้มันจะดีอย่างถ้าในงานที่แบบว่าต้องการความเงียบ
ครับ
ต้องการความเงียบ ต้องการความลมสะอาด
ครับ
ก็จะเป็นรุ่นที่ไม่มีน้ำมันอืมจะแตกต่างกันตรงนี้ครับผม
อืม โอ้โฮ นี่คือปั๊มลมนะครับที่เราเห็นทั่วๆไปนะครับ
ใช่ครับ ครับอ่าตัวนั้นเสียงจะอยู่ที่
อ่า
ห้าสิบห้าถึงหกสิบเดซิเบลเท่านั้นเอง
ครับผมคือเบามาก
เสียงจะเงียบมากใช่เบามากครับ
นะฮะ แต่ทั่วไปแบบนี้อาจจะมีความดังนิดหนึ่ง
ครับ ใช่ ทั่วไปงานทั่วไปก็คืองานกลุ่มช่างต่างๆที่ใช้ในกลุ่มตัวที่อ่าเก็บเสียงเนี่ยก็เป็นในงานห้องแลบหรืองานทันตกรรมของงาน
อา ครับ ครับ อืม
งานแพทย์
อ๋อน่าจะเหมาะอย่างนั้นมากกว่าที่ทำมาเพื่อรองรับนะฮะกับธุรกิจแบบนั้นนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับทำมารองรับ ถูกต้องครับ
โอ้โฮ เรียกได้ว่า product ของทางบริษัทของทางพี่นิรุตนำมาเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะคุณผู้ชม
ครับ ใช่ครับ
ยังไงก็อยากจะให้ติดตามนะใครที่สนใจในส่วนของผลิตภัณฑ์แบบนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่ไหนฮะ
ครับ อ่าบริษัทธีรวัฒน์เครื่องอัดลมครับ
ครับผมมีอะไรอยากจะฝากให้กับคุณผู้ชมไหมฮะ
ก็ถ้าฝากคุณผู้ชมก็คือนวัตกรรมใหม่ๆที่ผมเอาเข้ามาคืออยากจะฝากตัวเออร์เลต
ครับ
ตัวกาพ่นสีตัวเออร์เลตอันนี้เอง
ครับ
คือจะสะดวกในการใช้งานว่าคุณจะใช้งานทำสีผนังบ้านหรืองานเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็จะใช้สะดวกครับผม
ครับ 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 ครับผม โอเคครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละฮะคือ product ของทางบริษัทธีรวัฒน์เครื่องอัดลมนั่นเองนะฮะอยากจะฝากคุณผู้ชมด้วยถ้าเกิดสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์
ใช่ครับ อ่าเบอร์ธีรวัฒน์เครื่องอัดลมก็จะอยู่
ครับ อ๋อตามที่อยู่ข้างล่างนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้แล้วกันนะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นิรุตมากเลยนะฮะขอบคุณครับ
อ่าตามใช่ครับ ได้ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
ก็สำหรับผู้ที่สนใจ
ค่ะ
สำหรับปั๊มลมของ PUMA ก็สามารถที่จะติดต่อไปได้เลยนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ ที่บริษัทธีรวัฒน์นะคะ
อ
เครื่องอัดลม
ืม ก็ต้องบอกว่าสำหรับสำหรับสัปดาห์นี้ก็เวลาก็หมดแล้ว
หมดแล้วอืม
หมดแล้วนะฮะก็ถ้าเกิดสมมุติว่าในสัปดาห์หน้าเราก็สามารถที่จะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงรายละเอียดต่างๆเรื่องของความรู้ในแวดวงขนส่งไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ อ่า เรื่องรถ
เรื่องรถ
เรื่องอุปกรณ์
เรื่อง เรื่องอุปกรณ์เรื่องอุปกรณ์
อุปกรณ์นะคะ เอ่อ เห็นความสวยแพ้แล้วตกตะลึงนิดนึง พูดผิดพูดถูก
นะครับนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีเรื่องของการพูดคุย
ค่ะ
เรื่องของธุรกิจในแวดวงขนส่งด้วยนะฮะก็
อืม ค่ะ
แม่เวลาต้องหมดเร็วเหลือเกิน
มาก
ก็แนะนำติดชมรายการนะครับ สามารถที่จะส่งมาได้ทาง เอส เอ็ม เอส
เอส เอ็ม เอส
สี่หกสี่สองหนึ่งศูนย์สี่ นั่นเอง
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาแล้ว สามารถที่จะพบกับผมนะครับ ปลาหมอและน้องแพรนะครับ ทุกวันพฤหัสบดีสามทุ่ม
สามทุ่มถึงสี่ทุ่มค่ะ
ทาง a d i s i Channel พี เอส ไอ ช่อง หกสิบห้า นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ